สวัสดีค่ะ Pam Covey นะคะ Real Estate Agent แล้วก็Real Estate Investor ด้วยก็คือแพม Invest ใน Rental Property นะคะ แล้วก็เลือกในละแวก Area ที่ตัวเองอาศัยอยู่ประมาณไม่เกิน 30 นาที ก็กะว่าอีกสักพักเนี่ยอาจจะขยายไปถึง 2 ชั่วโมง เพราะว่ากำลังมองในเรื่องของซื้อบ้านเช่านะคะใกล้ทะเลแถว Southern Delaware นะคะ แต่ตอนนี้จะพาไปดู Multi Unit Quadplex ของแพมนะคะ ซื้อ 4 unit ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของแพมที่ซื้อ Multiple Unit เพราะว่าปกติแพมจะชอบ Single Home แล้วก็ Townhouse เพราะว่าให้เช่าระยะยาวยาวแบบ 5-6 ปี 8 ปี 10 ปี แบบ tenant คนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ก็คือค่า maintenance ก็จะน้อยทีเนี้ยพอซื้อ Multi Unit เนี่ยแพมว่าค่า maintenance มันจะเยอะอยู่ turnover มันก็อาจจะมีสูงขึ้นถึงเราจะได้ค่าเช่าที่มากขึ้นก็ตามนะคะ แต่ว่าวันนี้มี Home Inspection ค่ะ ถึงว่าแพม offer ไปนะคะ ก็คือวันก่อนเนี่ยเราคำนวณเรื่องของ ROI ไปแล้ว Return of Investment ว่าโอเคไหมไม่ต่ำกว่า 8%ของแพมเนี่ยอยู่ที่ 10%คิดที่ 11 เดือนนะคะ เพราะว่า อีก 1 เดือนเอาไว้หักค่า miscellaneous เนี้ยพอคำนวณ ROI โอเค แพมก็ make an offer ซึ่งอยู่ในราคาที่สูงเหมือนกันนะ แพม offer ไป 400,000 แล้วก็คือ inspection contingency แต่ว่าแพมบอกว่าแพมจะไม่ให้ seller เนี่ยซ่อมอะไรเลยถ้าต่ำกว่า 5,000 ก็คือมีcap 5,000 เพราะฉะนั้น inspection วันนี้นะคะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เลวร้ายหรือว่าไม่ควรเลยเพราะว่าแพมทำ general home inspection แล้วก็ทำ sewer นะคะ plumbing sewer inspection ด้วยเพราะว่า property เนี่ย built in 1948 ก็น่าจะประมาณ 80 80 หน่อยๆ 83 ปี มันก็คือกลัวว่าแบบ sewer จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ แพมก็เลยเสียค่า home inspection เนี่ยเยอะหน่อย general home inspection แล้วก็ termite เนี่ยประมาณ700 กว่าเหรียญ แล้วก็ ค่า sewer inspection เนี่ยเริ่มต้นที่ 500 นะคะ แต่ว่าพอไปดูเนี่ยเดี๋ยวว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูข้างใน unit กันนะคะว่าจะมีปัญหาอะไรที่ให้น่าหนักใจที่ทำให้ไม่อยากจะไปต่อหรือเปล่า ก็คือเราก็สามารถที่จะ walk away แล้วก็ได้เงินdeposit money คืนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าค่าทรงค่าซ่อมอะไรเนี่ยมันรวมกันแล้วไม่ถึง 5,000 ไม่เกิน 5,000 นะคะ แพมก็ไม่สามารถที่จะ walk away นะ ถ้าแพม walk away แพมก็จะเสีย EMD ก็คือ earnest deposit money นะคะ ก็คือเงินมัดจำเนี่ย1%ก็คือ 4,000 เหรียญนะคะ ที่แพมจะเสียไปถ้าเกิดว่าแพม decide ที่จะ walk away ก็หวังว่าข้างในคงจะ โอเค ไม่มีอะไรเสียหายมากมายเนาะตามไปดูกัน เนื่องจาก property นี่นะคะประมาณอายุ 80 ปี ซึ่งแพมก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะรักษาระบบ sewer นะคะก็คือระบบท่อน้ำเสียนี่ยังไงมีอุดตันไหมก็กังวลนะคะ แพมก็เลยยอมเสียเงินนะคะ จ้างเขา 490 เหรียญสำหรับการ ที่จะส่องกล้องลงไปนี่นะคะจากท่อน้ำเสียของเราไปที่ ท่อน้ำเสียสาธารณะ ซึ่งก็ปรากฏว่าช่างก็มาเจอว่าเพราะว่ามันเป็น 4 unit ใช่ไหมคะ ก็คือท่อน้ำเสียนี่มันจะออกเป็น 2 unit ต่อท่อ เพราะฉะนั้นเขาก็ชาร์จแพมเพิ่มอีกนะคะ ตอนแรกเขาจะชาร์จ double แต่คุยไปคุยมา เขาก็ชาร์จแค่ 1.5 นะคะ ก็คืออีกท่อหนึ่งเนี่ยครึ่งราคาก็ประหยัดได้นิดนึงนะคะสิริรวมราคาก็น่าจะประมาณ 750 นะคะ เขาก็ตรวจเช็คอย่างดี ซึ่งผลออกมาจะเป็นยังไงเนี่ยคะ เดี๋ยวรอดู ผลออกมาแล้วทั้งสองท่อนะคะ ช่างบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรดูสะอาดสะอ้านดีนะคะ แต่ว่า ก็ก่อนหน้านั้นนะคะ คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องท่อน้ำเสียอุดตัน เพราะว่า tenant เนี่ยคะคนเช่าเนี่ยใช้flushable นะคะเป็นกระดาษชำระที่เขาบอกว่า flushable คือแต่ว่ามันก็จะมีผลเสียนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถึงเขาจะบอกว่า flushable นะคะยังไงนะคะ ก็ห้ามใช้จะดีกว่านะคะ แต่ก็โชคดีก็คือจะเห็นว่า ugly นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ก็คือมันไม่ใช่กระดาษชำระนะคะ ก็คือมันเป็น wipe ที่คล้ายๆกับ baby wipe ที่เราใช้เช็ดก้นเด็กนะคะ แล้วก็มันจะเขียนว่า flushable แต่จริงๆแล้วมันไม่ flushable นะคะ แนะนำว่าอย่าใช้จะดีกว่า
So
Inspection อันต่อมาที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของ termite นะคะ หรือ wood destroy นะคะ บ้านเราก็คือปลวกนี่เองค่ะ ก็จะสังเกตเห็นไหมคะว่ามันเป็นรอยปลวกเก่า แต่ถ้าเกิดว่าแพม ไม่ใช้ inspection เนี่ย
Oh, you don't have to worry about it. He's getting another one.
แพมก็จะไม่รู้นะคะว่าเป็นรอยปลวกเก่า ก็ คือเขามีการ
I told him that since I'm here, I could just put them in.
treat แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือคุณ inspector ที่ดู inspection general นะคะ ก็ คือตรวจ
Yeah, they're both pretty dirty.
พวก heater พวก hot water heater พวกน้ำ
And that's actually a plumber told me so probably why.
ร้อนนะคะ พวก heat ให้ความอุ่น พวก บ้านนี้ไม่มี air conditioning นะคะ
This one, what, 2016?
ก็คือเจ้าของเนี่ยเขาเปลี่ยน
I think they were both put in in 2016.
heater ใหม่หมดเลย เพียงแต่ว่า
I'd have to see what the water.
เขาก็ไม่ได้เปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอะที่กรองอากาศซึ่งตอนนั้นนะคะเขาก็
I'm not finding too much so far.
เปลี่ยนให้
And is this okay, Dale?
แล้วทีนี้ มี 4 unit เพราะฉะนั้นเครื่องที่จะต้องใช้เนี่ยก็จะ
The ductwork?
Like that?
เป็น
I don't see anything wrong with it.
ตรวจนะคะตรวจทั้ง
Oh, okay.
4 unit
I was worried.
It's just that flexible stuff.
หลังจาก นั้นนะคะเขาก็จะตรวจระบบ
It's the insulation that's crumbled.
น้ำ ก็คือ plumbing นะคะ
It's not the inside.
ก็คือว่ามีอัน ไหนรั่ว
So there's an inside layer inside here.
อันไหนไหมในห้องน้ำในที่ต่างๆ นะคะ
So as long as that's
แล้วก็ระบบไฟว่าถูก
okay, fine. But
ต้อง ตามโค้ด
like if you feel it, look, it's real squishy.
ไหมแล้วก็มีพวก ระบบ exit ว่าแบบทางออกมีกี่ทางถูกต้องไหม
So it looks a lot worse for wear.
ก็คือว่าเจ้าของเขาก็ดันไปล็อกประตูนะคะ แต่ว่า ก็
Like the old younger me would have killed that
เราก็เขาบอกให้เรารู้ไว้อะค่ะว่า
hole in
โอเค มันมีอะไรที่เราต้องแก้ไขไม่ต้องแก้ไขมั่ง มีอะไรที่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นมาดูแต่ละ unit นะคะ ก็คือตรวจแก๊ส ตรวจเตา ตรวจทุกอย่างเลยค่ะ ว่ามีรั่ว มีพัง มีเสียหายอะไรไหม ซึ่งส่วนมากก็จะเป็น for my information only นะคะ unit นี้เขาก็ tenant อยู่นะคะ รักษาความสะอาดดี เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ขั้นตอนหลังจากตรวจไฟ ตรวจระบบน้ำ ตรวจว่าทุกอย่างเนี่ยไม่เสียหายไม่พัง แล้วก็คือ structure นะคะสำคัญมากก็คือทั้ง building นะคะว่ามีรอยแตก รอยร้าวอะไรไหม หน้าต่างใช้ได้ไหมโอเคไหม แล้วก็แพมเน้นไปแล้วระบบไฟก็ สำคัญแล้วก็ช่างก็กำลังจะขึ้น
All nice and clean up there.
ไปที่ชั้นใต้หลังคานะคะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะ
I mean,
vent ความร้อนหรือว่า vent จากห้องน้ำนะคะ อากาศเสียเนี่ยมันออกไปไหน จากนั้นก็ไปดูข้างนอกและเขาก็จะใช้เครื่องโดรนนี่นะคะบินข้างหลังคาว่า มีที่ระบายถ่ายเทอากาศจากห้องน้ำไหม แล้วก็หลังคาเนี่ยดีไหม ซึ่งก็เป็นการสิ้นสุด Home Inspection ของเรานะคะ แล้วก็เราก็จะมาสรุปในผล report นะคะว่าเป็นยังไงว่าเราจะไปต่อดีไหม ซึ่งแพมก็มั่นใจนะคะว่าไม่มีอะไรเสียหายอะไรมากมาย แล้วก็แพมจะไม่ขอให้เจ้าของบ้านเจ้าของตึกนี่นะคะซ่อมด้วย แล้วก็แพมคิดว่าไปต่อ แล้วก็จากนั้นเราก็จะไปทำเรื่อง loan นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะว่าเป็นยังไง Investment ใครสนใจในเรื่อง Real Estate Investment ในอเมริกานะคะ ก็ มาคุยกับแพมได้ ฝาก Subscribe Like แล้วก็แชร์ คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ว่าใครอยากจะถามอะไร อยากได้ยินเรื่องอะไร เดี๋ยวแพมจะทำวิดีโอให้นะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ